This video was made possible by the EA Creator Network.
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม The Sims 2 ซึ่งเราจะต้องมาย้อนความทรงจำกันสักนิดนึงนะคะทุกคนจำอะไรไม่ค่อยได้เลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครกันก่อนดีกว่า อันนี้คือ no CC อะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ นี่เรามาเพิ่มตัวตรงนี้ ซึ่งเล่นเป็นคุณผู้หญิงดีกว่าค่ะ ชื่อมะลิทำไมพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้อะอ๋อต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยเหรอ โอเค มาเลย ชื่อมะลินะคะทุกคน ไหนดูสิ อันนี้น่าจะเป็นแบบทรงหน้านางนะคะ เอาเป็นอันนี้ละกัน จากนั้นผมนะคะ เราใช้เป็นผมสีดำดีกว่า แล้วก็จริงๆแล้วผมเขาก็มีให้เลือกไม่ได้แบบน้อยเลยนะ โอ้โห ถักเปียละกันเนาะ โอเค ปรับรูปหน้ากันสักนิดนึงค่ะ โอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้คือ โกรธใครลูก เสื้อผ้าเนี่ยเยอะมากทุกคน จะบอกว่าในตอนนี้นะคะ เกมอาจจะยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางอะไรเท่าไหร่นะคะ ทางทีมพัฒนาเขากำลังแบบปรับปรุงอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ ครั้งแรกที่มินลองเข้ามาเล่นเนี่ยเกมเด้งจากแบบตึ้งเงี้ย <laughs> ซึ่งยังไม่ทันสร้างตัวเสร็จเลยจ้ะ อุ๊ย
Ooh, Jaboom.
ชุดนี้น่ารักมาก ต่อไปเป็นชุดแบบเข้าสังคมนะคะ อันนี้ดีอยู่ เอาเป็นชุดนี้ละกัน ผมของแต่ละชุดนะคะทุกคน อันนี้ชุดอยู่บ้าน มินว่าเราเปลี่ยนผมไปด้วยเลยละกันเนาะ ถักเปียโอเค แล้วก็ชุดเข้าสังคมนะคะ นี่ อันนี้ละกัน ชุดชั้นในก็ถักเปียเหมือนเดิมแหละ แล้วก็ชุดนอนเราปล่อยผมบ้างไหม ไม่ ต่อไปชุดว่ายน้ำนะ ถักเปียเหมือนเดิม ชุดกีฬาก็ถักเปียเหมือนเดิม อันนี้ชุดออกนอกบ้าน ใส่หมวกละกัน มินว่าใส่หมวกอันนี้เท่ๆ แล้วก็เราไปเลือกชุดกันต่อค่ะ อันนี้ชุดเป็นทางการ ชุดชั้นในเนอะ อุ้ยแกฉันคิดถึงชุดชั้นในอะไรแบบนี้มากเลยอะ
Oh, Ravishing.
คลาสสิกมากทุกคน
Ramen.
ชุดนอนเหรอ อุ๊ย ชุดเมื่อกี้ก็น่ารักเดี๋ยวนะ
Nefra
นี่
Mm, mm.
เอาเป็นชุดนี้ละกัน แล้วก็ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำ นี่
Mm, mm-hmm.
แซบสะบัดเหรอ แล้วก็ชุดกีฬา ใส่กระโปรงแล้วกัน สีขาวแล้วกัน โอเค แล้วก็ชุดออกนอกบ้าน อันนี้น่าจะฟีลแบบหนาวหนาว อันนี้ละกัน โอเค ทีนี้มิ้นขอเลือกชุดแบบลำลองนิดนึงนะคะ ว่ามีชุดอื่นๆอีกไหม แต่ชุดเนี้ย
Tremley.
น่ารักมากเลยอ่ะ อุ๊ย ตายแล้วคือเขาจะมีฟีลราศีให้เลือกนะคะทุกคน น้องๆคนไหนที่แบบ เฮ้ย ไม่ทันเล่นซิม2เนี่ย จะบอกว่าซิม2เขามีให้เลือกราศีจ้ะ แล้วสามารถนี่เพิ่มลดความแบบอุปนิสัยหรือเปล่าอันเนี้ย ได้นะจ๊ะ เราเอาอันนี้หดลงมา ทุกคนเห็นหลอดตรงนี้ไหม ถ้าเราหดไปปุ๊บเนี่ย เขาจะกลับมาอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
Hushabee.
เราก็เอามาเติมช่องอื่นเนี่ย อันนี้เนี่ยมินเล่นเป็นภาษาไทยแบบ Official นะคะทุกคนก็ใครที่อยากจะเล่นแบบภาษาไทยเนี่ยไปดูได้ในช่อง TikTok ของมินเลยนะคะ มินลงวิธีทำเป็นภาษาไทยให้แล้ว ตามไปกันได้จ้ะ ฝากกดติดตาม TikTok ไปด้วยนะคะ มารีนามสกุลชบาค่ะ นี่ครอบครัวชบา นี่ไงทุกคนมันเด้งออกไปดิ นั่นไง เกมหลุดอยากย้อนวัยไปด้วยกันอย่าลืมคิดถึงโค้ด Mintsher ค่ะขอบคุณทุกๆคนที่กรอกโค้ด Mintsher เข้ามากันนะคะและไป enjoy กับ moment เก่าๆกันค่ะนี่ทุกคนเข้าเกมใหม่แล้วชิมาริยังอยู่นะคะยังดีที่นาง save ไว้ให้ความเก๋อะคือเราสามารถแบบสร้างเมืองได้เลยเนี่ยทุกคนเห็นปะพื้นที่ขนาด 5x6 เนี่ย วางไว้ที่ไหนก็ได้ความเก๋ของ The Sims ภาคเก่าๆนะคะมันอยู่ตรงนี้ยังไม่พร้อมแบบเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆทุกคนเราจะต้องแบบว่าต้องรื้อฟื้นความทรงจำกันสักนิดนึงนะจ๊ะวันนี้ก็เหมือนแบบพามาเล่น The Sims เก่าๆอะไรแบบนี้นะคะเฮ้ยมาแล้วทุกคนโอ้โห ไหนเฮ้ยเดี๋ยวบ้านคือไม่มีอะไรเลยหรอเลยแบบเลยแล้วเหลือตังอยู่ 2,700 นี่งานอดิเรกเฮ้ยมีขาตั้งวาดรูปเฮ้ยแต่ทักษะไม่ได้ขึ้นแบบช้าเลยทักษะขึ้นเร็วกว่า The Sims 4 มากมะลิสนใจศิลปะและงานฝีมือมากจนสามารถคุยเรื่องนี้กับซิมอื่นได้มันคือศิลปะมะลิได้คะแนนทักษะความคิดสร้างสรรค์จากขาตั้งวาดภาพอ๋อโอเคอุ๊ยใครมาหาคะอุ๊ยมีผู้ชายมาหาเดี๋ยว เอาเราไปแล้วเหรอ อุ๊ยมาหากันเต็มเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวอยากมีเพื่อนมากอยากมีเพื่อนมากขอทักทายค่ะ ต้อนรับเขาชื่อนิรุตชื่ออย่างไทยเลย นี่ได้ค่าอะไรด้วยอ่ะอันเนี้ย อ๋อค่าความปรารถนาตรงนี้อ๋อโอเคอันนี้คือความปรารถนาเขาอยากได้ตู้เย็นซึ่งเราไม่มีแล้วมีแขกเต็มเลยว่าโอ้โหต้อนรับทุกคนเลยค่ะยินดีค่ะยินดีมากยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะโอ้โหไปไหนอ่ะอุ้ยคนนี้สวยมากเลยชื่อแต่งหน้าเป็นอะไรอ่ะแต่งหน้าเป็นดอกไม้เหรอมีมงกุฎจ้าต้อนรับเขาชื่ออะไรอะไททาเนีย คนนี้ชื่อมิเชลโอเคต้อนรับทุกคนค่ะอันนี้ชื่ออะไรอ่ะอิทธิเลิฟคนนี้รุดเขาเอาของขวัญมาให้เหรอเฮ้ยมาเปิดก่อนมาลิเฮ้ยได้คอมเหรอคุณนิรุตเขา ให้คอมเราทุกคนโอ้ไม่เล่นไงวะโอ้ขับถ่ายเดี๋ยวนะจำได้ว่ามีชักโครกอยู่นะคะความหิวก็หิวมีใครให้ของอีกปะโอ้โหเดี๋ยวที่สองคนนี้คือมานั่งจับเข่าคุย <laughs> แล้วนั่งชันเข่าด้วยความเก๋นี้อะเราลองวาดรูปต่อให้เสร็จนะคะว่ามันจะเอาไปแบบขายได้เปล่าลืมแล้วอะลืมไปหมดแล้วอะที่มินเลือกเล่น The Sims 2 ไม่เล่น The Sims 1 เนี่ยเพราะว่า The Sims 1 คือตอนนั้นยังเป็นแบบน้องมินอนุบาล2อยู่ค่ะ <laughs> แล้วคือมันรื้อฟื้นแบบมันความทรงจำอันเลือนลางแบบมากทุกคน The Sims 2 น่าจะดีกว่าแบบมุมกล้องอะไรแบบนี้นะคะมันไม่ได้แบบปวดหัวเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวชีหิวข้าวแล้วชีจะไปอาบน้ำแล้วชีไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าไม่มีตู้เย็นหรออ๋อตู้เย็นอันไหนถูกๆอันนี้300อันนี้375มีสีให้เลือกความหิว10อันอื่นได้สภาพแวดล้อมด้วยอ่ะแต่ 1,800 เลยอ่ะไฟจะไหม้ไหม อันนี้เราเปลี่ยนสีได้ปะนี่ใช้เป็นสีแบบชมพูไป ชมพูไป อันนี้ชมพูอีก ความปรารถนานางก็จะแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆคะแนนปณิธานนี่นะคะทุกคนรางวัลนี่เราจะมีแต้มตรงนี้ซึ่งเราสามารถเอามาซื้อหมวกความสนุกเฮ้ยอันนี้ลืมไปเลยอะไอ้เจ้าหุ่นยนต์อันเนี้ยโอ้ my god เฮ้ยนี่อะไรอะอ๋อเครื่องชงนมป่ะเฮ้ยเก๋มากเธอเดี๋ยวโต๊ะมาตั้งไว้สักข้างบนก่อนดีกว่านะห้องนี้โอ้โหแล้วดูความแบบ ดีไซน์โต๊ะนี้นั้นอะอันนี้175อันนี้550เอา175สิรออะไร โอเคแล้วก็เก้าอี้อันนี้มีสีขาวลองใช้อันนี้ไหมนางจะนั่งได้ปะวะแล้วก็เอาคอมเรา เอาคอมมาตั้งไว้แบบนี้ซึ่งคีย์บอร์ดคือเกือบเลยโต๊ะค่ะจริงๆแล้วเราสามารถทำให้เงินมันเหลือศูนย์ได้นะคะทุกคนแต่ว่าขอลองเล่นก่อน <laughs> ไม่พอมากจริงๆหางานไหมหางานดีกว่าหางานให้ชิมารีดีกว่าฉันไม่มีอารมณ์ที่จะทำตอนนี้หรอกนะไว้คราวหลังแล้วกันซิม1ซิม2คำพูดคือ จิกกัดขั้นสุดนะคะคิดว่าจะไปทำข้าวกินหยิบมันฝรั่งทอดกรุบขึ้นมากินซะงั้นกินแบบโคตรหิวโหย <laughs> ทำไม The Sims แบบ The Sims 4ไม่ทำให้มันมีแบบว่าหน้าตาแบบอะไรแบบนี้บ้างแต่ความหิวเพิ่มน้อยมากแกนี่ความ detail แบบการทำอาหารของเขาอะทุกคนคือมีแบบหยิบช้อน The Sims 4ไม่จ้าวางแล้วทำเลยเห็นปะเมนู The Sims 2ในวันนี้ขอเสนอมักกะโรนีค่ะเราไม่มีโต๊ะกินทำไงจ๊ะยืนอุ้ยเพื่อนไปหมดแล้วเพื่อนบอกลาก่อนโอเคค่ะไว้วันหลังมา meeting มิตรใจกันอีกนะขอลองฝึกแบบว่าวาดรูปให้มันเสร็จไปก่อนนะคะทุกคนอันนี้เสร็จแล้วแล้วไง ขายเป็น2 simoleon ไหนเดี๋ยวเราลองให้ชีมาหางานดูนะคะทุกคน มาวารสารและสิ่งพิมพ์ตำแหน่งผู้จัดทำหนังสือรุ่นได้115ต่อวันดูอีกครั้งสถาปัตยกรรมคนงานผสมปูนเอาไปต่อการแพทย์เป็นหมอเลยเหรอทำงานวันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันอาทิตย์ลองดูมาค่าตอบแทนมันแบบว่า280ทุกคนจะมีรถไปรับเวลา7 โมงนะจ๊ะมินซื้อเตียงให้นางก่อนละกันไหนๆก็จะมีงานทำละก็คงจะต้องนอนอุ๊ยเตียงน่ารักมากแต่ไม่มีสีแบบน่ารักน่ารักอุ๊ยสีนี้น่ารักค่ะทุกคนนี่เอาวางไว้มุมนี้มานอนมา ชีน่าจะแบบว่าง่วงนอนแบบเกือบจะสุดขีดแล้วเอ้ยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนโอเคแล้วก็มานอน แล้วเวลาทำงานของเราวันนี้เลยเหรอ8 โมงโอ้ my god ตอนนี้ตี 5เฮ้ยพลังงานขึ้นเร็วอยู่ รถรับส่งกำลังจะมารับอีกจ้าโอ้โหทานของว่างก่อนได้ปะมาแล้วเหรอบีบแตรยังอะบีบแตรก่อน มันต้องอย่างงี้ไปค่ะไปทำงานกันค่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแล้วไปเร็วมากเราต้องเข้าไปที่ตกแต่งสวนนะคะทุกคนนี่แล้วมันจะมีไอ้ที่ปลูกต้นไม้อันนี้ให้ ซื้อไปสัก 10 ช่องโอเคมาเฮ้ยนี่ไงนางสามารถปลูกใส่ปุ๋ยหลายต้นได้ปลูกหลายต้นได้ปลูกมะเขือเทศ8เลยเหรอ มะเขือเทศอ่ะ8เดี๋ยวจะมีรถมาส่งนะคะราชรถมาส่งนางที่นี่เอา มาอย่างไวที่อยู่ไหนอะเฮ้ยนี่ไงชีนั่งอยู่ในรถจ้าเอานั่งยิ้มไม่ลงจากรถหรอ เอาลงแล้วจ้ะบักนิดหน่อยค้างๆนิดนึงเกษตรกรท่านหนึ่งนี่แล้วความแบบเขามีแบบการปลูกใช้จอบใช้อะไรแบบนี้นะจ๊ะวิน้องหมาต้อนรับโกโก้ชื่อโกโก้ วีน่ารักมากเลยให้ความรักนางป้อนขนมโหต้นไม้ขึ้นแล้วเหรอเร็วมากโกโก้ได้เรียนรู้คำสั่งแกล้งตายเอาแล้วน้องหายไปแล้วด้วยทุกคนแล้วการเปิดไฟคือช่วยให้สภาพแวดล้อมขึ้นด้วยนะคะทุกคนถ้าเราลองปิดไฟเห็นปะสภาพแวดล้อมคือลดลงไปแบบรวดเร็วมากอ่ะเปิดนี่นางกลับมาเกี่ยวละสมจริงเกินอ่ะอุ้ยนี่ไงน้องโกโก้ปะไม่ใช่ว่ะน้องคือใครอ่ะกิ้งแบบสนุกมากลูกไปแล้วค่ะชีไปทำงานละอันนี้คือวัชพืชปะต้องกลับบ้านมาดูแลอีกอุ้ยหลอดการทำงานของเราเต็มนะคะการออกไปทำงานเนี่ยจะต้องให้นางมีความรู้สึกแบบอารมณ์ร่าเริงแบบทำให้นางเขียวๆนั่นแหละแล้วก็จะเพิ่มโอกาสให้นางได้เลื่อนขั้นวันนี้อาจจะได้เลื่อนขั้นทุกคนอนาคตแพทย์เฮ้ยกลับบ้านแล้วเหรอเอ้ายังไม่ได้เลื่อนขั้นค่ะแต่ได้มา200โอเคนางเป็นวัชพืชจริงนี่ ต้อง มาเอาออกนะมะลิสนใจธรรมชาติมากขึ้นตอนนี้เธอสามารถเดินป่าได้จะให้ออกไปแบบข้างนอกอะไรแบบนี้ก็ <laughs> พลังงานก็คือเหลืองอีกทุกคนจะได้ออกไหมออกจากบ้านยังไงอะไปอุ๊ยไปปีนเขาเหรอเดินไปที่พื้นที่ส่วนกลางไปที่ไหนดีอะข้าวของดีๆและนิตยสารดีๆจะทำให้วันเวลาของซิมที่มาเยือน5เพนทามิเตอร์มีความหมายสตรีทเป็นที่สำหรับซิมซึ่งมีรสนิยมที่โดดเด่นซึ่งต้องการความบันเทิงลองไปดูมานี่หรอมาถึงแล้วหรอกำลังจะเช้าแต่ทุกอย่างเราเขียวอยู่ทุกคนนี่เฮ้ย คลาสสิกสุดๆอันนี้มันแผ่นเกมปะไหนดูซิมีอะไรมั่ง My Sim เกมฟีฟ่าจ้ะฟีฟ่าก็มา EA Sport นะจ๊ะ SimCity The Sim Busting Out เท่าไหร่995เลยเหรอไม่เป็นไรลองดูค่ะทุกคนเฮ้ยพินบอล โอ้ย Y2K อ่ะเฮ้ยนี่ใครอ่ะอ๋อคิดว่าคุณนิรุต คุณคนนี้ชื่อคุณวุฒินะคะทุกคนทักทายนางซะหน่อยแล้วชีสองคน <laughs> เหมือนนั่งสมาธิคุยกันทางจิตแล้วนั่งไกลกันมากเขาบอกว่าคุณนี่เป็นซิมที่เจ๋งที่สุดเท่าที่ฉันเคยรู้จักมาเลยล่ะเดี๋ยวฉันจะไปป่าวประกาศให้ทุกคนรู้กันทั่วหน้าว่าคุณน่ะเยี่ยมขนาดไหนคราวนี้ชื่อเสียงของคุณจะต้องโด่งดังเป็นพลุแตกไปเลยเขาคือใครวะเขาคือใครอ่ะลองชื่นชมชมเชยนางดูนะคะค่าความสนิทตอนนี้อยู่ที่37ไปไหนแล้ววะเอ้าฮีกลับบ้านไปแล้วเหรออะไรอ่ะอุ๊ยแม่มดทักทายทักทายกอดแนบแน่นได้ปะ อุ๊ยนางบินไปแล้วบินไปไหนวะ หายไปแล้วทุกคนเอ้าแต่พอกลับบ้านมาคือตีหนึ่งยินดีด้วยขุดดินไม่ใช่เรื่องยากเกินไปใช่ไหมมะลิได้รับเหรียญรางวัลสวนสวยสีทองแดงไหนอะแล้วนอนไม่ทันแล้วด้วยตอนเนี้ย มาแล้วทุกคนโอ้โห เอ้าไปทำงานไม่ทันน่ะเดินไปทำงานได้นี่ไงไป คุณได้ก้าวสู่เส้นทางแห่งการเป็นที่สุดแล้วและความปรารถนาของคุณก็ได้รับคำตอบจากอำนาจโบราณนี้เอ้า หายไปแล้วอ่ะฉันเจอตะเกียงใบหนึ่งที่ดูน่าสนใจและเหมือนจะมีเวทมนต์วิเศษว่าแต่ฉันควรจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยจะทำยังไงตะเกียงวิเศษนี้ถึงจะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้หนอเราต้องมาถูตะเกียงนะคะขายตะเกียงได้ด้วยแล้วก็ถูตะเกียงได้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวกลับบ้านมาดูแลสวนเนอะแล้วก็ เอาไอ้เจ้าตะเกียงอันนี้นะคะเข้าไปไว้อึ๊บโอเคเหลือเงินอยู่600โต๊ะกินข้าวได้ปะอันนี้โต๊ะอะไรโต๊ะตัวเล็กโต๊ะกินข้าว90อันโอ้โห200อันนี้ก็ได้ นี่สีม่วงไปเลยแล้วก็เก้าอี้กินข้าวนะคะอยู่บ้านคนเดียวซื้อตัวเดียวก็พอมั้งนี่อันนี้ละกันสีขาวโอเค เอามาไว้ซักมุมนี้เผื่อมีแขกละกันอีกสักตัวอะ โอเคมะลิและเพื่อนร่วมงานพกชุดแมลงที่สะสมไว้มาที่ทำงานด้วย มะลิสังเกตเห็นว่าเพื่อนของเธอติดชื่อพันธุ์แมลงบางชนิดผิดไปมะลิควรจะบอกให้เพื่อนร่วมงานทราบหรือว่าจะจัดการแก้ไขให้ถูกเลยดีบอกเพื่อนร่วมงานแล้วกันเพื่อนร่วมงานของมะลิรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างแรงที่มะลิช่วยแก้ไขให้ถูกต้องเพราะคืนก่อนหน้านี้เพื่อนของเธอคันคะเยอจากไรฝุ่นบนที่นอนจนทำให้นอนไม่หลับและไม่มีสมาธิในการทำงานน้ำใจของมะลิทำให้สองคนสนิทกันอย่างรวดเร็ววันนี้มะลิพาเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านอยากโทรหาคุณวุฒิอ่ะ <laughs> แต่ว่า โทรศัพท์เท่าไหร่เฮ้อทุกคน นี่โทรศัพท์บ้านในตำนานวางไว้บนโต๊ะคอมได้ปะ เท่าไหร่วะ50เองเหรอนี่โทรศัพท์ติดผนังนะคะเอาไว้ข้างล่างแล้วกันติดไว้ หน้าบ้านตรงนี้เลยแล้วกันโอเคแล้วก็โทรหาคุณวุฒิใช่ปะชื่อคุณวุฒิปะโทรหาคุณวุฒิมาแล้วนางกลับบ้านมาแล้วสวัสดีนี่เป็นเครื่องตอบรับของวุฒิฉันไม่อยู่บ้านในตอนนี้ลองโทรมาใหม่ทีหลังขอบคุณพลังงานนางแดงมากตอนนี้แล้วก็อยากอาบน้ำด้วย เฮ้ย นี่จินนี่จ้าเจนนี่จ้ามาแล้วจ้าเอ้ยแล้วใครเข้ามาบ้านวะเนี่ยขอพร ขอให้ร่ำรวยได้ป้าเราต้อง <laughs> ทำค่าของเราให้มันเกี่ยวปะเนี่ยถึงจะขอได้อะได้ไหม เฮ้ยความปรารถนาของท่านเป็นจริงแล้วเจ้านายคุณเหลือพรอยู่2ข้อเอานางคือไม่สนใจเรานางไปนอนละเอาแล้วคุณจินนี่หายไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยขอใหม่เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโจรขึ้นบ้านทุกคนเฮ้ยทำไงอะโทรศัพท์ ฉุกเฉิน ตื่นมาลิ ทำไงวะ โอ้ไม่ หยุดกรีดค่ะ หยุดกรีดสถานีตำรวจ ทันปะ เฮ้ย เอา มันหายไปแล้ว โอ้โห คุณตำรวจมาช้าไปนิดนึง ไม่ค่ะ เราโทรช้าไป โอ้ ต้องซื้อเครื่องกันขโมยอีก โอเค ขอพรจินนี่ก่อนค่ะ ขอให้ร่ำรวยก่อน1 ขอให้โกงความตาย2 ขอให้ความงาม3 โอเค เอาแล้วไปแล้วเหรอ ความปรารถนาของคุณเป็นจริงแล้ว แต่คุณได้ใช้พรครบแล้วตามกฎของยักษ์จินนี่ ฉันต้องไปแล้ว ลาก่อน ขุดหาของสิทุกคน ผมก่อน ไหนลอง ขุดหาขุมทรัพย์ พบเจอแผนที่เก่า ยับยุยี่ขายได้เท่าไหร่อะ เฮ้ย ขายได้400 ขายดีมีตังค์อยู่ 1,200 โอ้โห รวยได้ที่บ้านน่ะ ขุดหาของต่อไป เฮ้ย เจออีกแล้วเหรอ อะไรอีกอะ เฮ้ย ทำไมเจอของเยอะจัง อันนี้อะไรอะ หินไซส์จิ๋ว ขายได้25 โอ้โห ร่ำรวยเฮงๆปังๆ เฮ้ย เจอของไม่หยุดเลย แล้วเพื่อนคือ มาช่วยกันทำความสะอาด หินอันนี้ขายได้25นะ เจอหินอีกแล้ว แล้วก็อันนี้อะไรอะ สโตนแวร์โค้งนูน จานเหรอ 375 โอ้ย The Sims 4ค่ะ ช่วยเอาอะไรแบบนี้กลับมาหน่อยค่ะ โอเคค่ะทุกคนในวันนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยได้มาแบบว่าย้อนวันวานเนอะเล่น The Sims 2 ในตอนที่เรายังเป็นแบบเด็กน้อยวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ต่างๆ เหมือนได้กลับมาเล่นเกมในแบบว่าวัยเด็กอะไรแบบนี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไม่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ